สวัสดีค่ะ พบกับชี้เป้าหนังเด็ดกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาฟังเราสปอยเรื่อง My Amazing Boyfriend ภาคที่สอง ป่วนรักของนายมหัศจรรย์ นำแสดงโดยไมค์พิรัชต์และอีซูซิน ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากภาคแรก โดยเถียนจิ้งจือดาราสาวที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนเลือดของเธอได้ไปปลุกร่างของเซหลิงเฉียว ชายหนุ่มผู้มีพลังเหนือธรรมชาติให้คืนชีพขึ้นมาและทั้งสองคนก็เจอเหตุการณ์ต่างๆร่วมกันมากมาย จนก่อเกิดเป็นความรักขึ้นมา แต่เซียหลิงเฉียวอยากให้คนรักมีชีวิตแบบคนปกติทั่วไป เขาจึงตัดสินใจลาจากเธอ โดยไม่รู้เลยว่าดาราสาวกำลังท้องลูกของเขาอยู่ และเรื่องราวภาคต่อจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมสปอยตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สี่กันได้เลยค่ะ ในปี สองพันห้า ท่านชิวซึ่งเป็นคุณตาของนางเอกกำลังเดินอยู่บนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ และสภาพอากาศเริ่มเลวร้าย ทันใดนั้นหิมะก็ถล่มลงมา ทำให้ท่านชิวถลายไปกับหิมะ และตกลงไปในถ้ำ ต่อมาในปี สองพันสิบแปด วันหนึ่งเถียนจิ้งจือดาราสาวซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง โดนน้ำสาดหน้าจนตื่น เพราะเธอเผลอหลับลึกจนฝันในขณะออกรายการทีวี จนคนทั้งสตูแปลกใจ หลังจากนั้นตงตงก็บอกผู้จัดรายการว่านางเอกยังไม่หายอกหัก แล้วผู้จัดก็บอกตรงๆว่าขอยกเลิกงานของนางเอกทั้งหมด จนกว่าเธอจะปกติ และในห้องพักนักแสดง ตงๆบอกนางเอกว่ามีคนส่งดอกกุหลาบขาวมาให้เธอสามเดือนติดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ซึ่งนางเอกก็บอกให้ทิ้งไปซะ ต่อมาตงๆขับรถพานางเอกมาส่งที่บ้าน แต่เจอรถขนของที่จอดอยู่บ้านตรงข้ามขวางไว้อยู่ นางเอกจึงบอกให้ตรงๆลงไปถามก่อนที่ตรงๆจะกลับมาบอกนางเอกว่ามีคนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ และเจ้าของก็เป็นผู้ชาย แล้วเพื่อนบ้านใหม่ก็แอบมองรถของนางเอกที่ขับผ่านไป ตกดึกคืนนั้นเอง มีชายลึกลับแอบเข้ามาในห้องนอนของนางเอก ขณะที่เธอกำลังหลับ เพื่อเอาดอกกุหลาบขาวมาให้เธอ แต่พอเธอขยับตัวเขาก็รีบหนีไป วันรุ่งขึ้นเมื่อนางเอกตื่นขึ้นมาก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนทันที จนตรงๆเดินเข้ามาถามว่าตื่นขึ้นมาอ้วกทุกวันเป็นเพราะว่าท้องหรือเปล่า แต่นางเอกก็คิดว่าเธอกับพระเอกสายพันธุ์ไม่เหมือนกันไม่น่าจะท้องได้ หลังจากนั้นนางเอกก็มาพบจิตแพทย์หนุ่ม เพื่อบำบัดอาการไม่ปกติของเธอ โดยมีพระเอกแอบดูอยู่ห่างๆ ต่อมาในสวนหย่อมก็มีชายหนุ่มชื่อว่าเย่ไป เดินเข้ามาทักท่านชิวแล้วภาพก็ย้อนกลับไปวันที่ท่านชิวติดอยู่ในถ้ำ หลังจากโดนหิมะถล่ม แล้วท่านชิวก็ไปเจอชายคนหนึ่งนอนหมดสติอยู่ จึงได้พามานอนข้างกองไฟให้ร่างกายอุ่นขึ้น สักพักชายคนนั้นก็ฟื้นขึ้นมา และมองท่านชิวด้วยสายตาแข็งกร้าว ทำให้ท่านชิวรีบกำมีดไว้ในมือเพื่อป้องกันตัว แล้วชายคนนั้นก็พุ่งตัวเข้าหาท่านชิว แต่แล้วถ้ำก็เริ่มถล่มลงมา ทำให้ท่านชิวรีบคว้ากระเป๋าแล้ววิ่งออกไป แต่พอหันกลับมาเห็นชายคนนั้นยังคงนอนอยู่ ท่านชิวจึงวิ่งกลับมาและเอากระเป๋าบังหัวให้ชายคนนั้น เพื่อไม่ให้โดนหินหล่นใส่ ทันใดนั้นเองก็มีก้อนหินใหญ่หล่นลงมา แล้วชายคนนั้นก็ผลักท่านชิวออกไป ปล่อยให้หินหล่นใส่เขาแทน แต่ชายคนนั้นกลับไม่เป็นอะไร ท่านชิวจึงถามว่าเขาเป็นอะไร ชายคนนั้นบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาด และพูดเสียงขึงขังว่า ถ้าท่านชิวบอกคนอื่น เขาจะเป็นคนฆ่าท่านชิวเอง ท่านชิวจึงบอกว่า นายทำไม่ได้หรอก นายเป็นคนดี ถ้านายไม่ผลักฉันออกไป ฉันคงตายไปแล้ว ชายคนนั้นจึงพูดว่า คุณก็เห็นแล้ว แผลของผมสามารถหายได้ด้วยตัวเอง ผมถูกแช่แข็งอยู่ที่นี่ ผมมีอายุหกร้อยกว่าปีแล้ว และชายคนนี้ก็ขอให้ท่านชิวช่วย แล้วเขาจะให้อายุขัยที่ยาวนานกับท่านชิว แต่ท่านชิวไม่ต้องการ และบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน ท่านชิวบอกว่าเย่ไปโตกว่าเขาตั้งห้าร้อยปี แต่ยังเรียกเขาว่าพ่อมาสิบกว่าปีแล้ว เย่ไปจึงบอกไปว่าชีวิตของผมเป็นพ่อที่ช่วยไว้ พ่อพาผมกลับบ้านมาด้วย ให้ฐานะชื่อเสียง และยังสอนให้รู้จักการใช้ชีวิตในสังคมนี้ ความเมตตาที่พ่อมีต่อผม เหมือนกับผมได้มีพ่อแม่ใหม่อีกครั้ง ต่อมาที่บ้านนางเอก มีชายหนุ่มขับรถสปอร์ตหรูมาหานางเอกและบอกว่า คนที่ส่งกุหลาบให้เธอก็คือเขานั่นเอง พอนางเอกเดินหนีเขาก็บอกว่า ความโกรธไม่ดีต่อเด็กนะ เซียหลิงเฉียวอยู่ไหนล่ะ ทำให้นางเอกถึงกับสะดุ้ง แล้วชายหนุ่มก็ให้เธอพิจารณาเขาเป็นแฟน ก่อนที่จะขับรถออกไป หลังจากนั้นนางเอกก็มาซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต และนึกถึงคำพูดของชายหนุ่มเรื่องเด็ก แต่ก็ไม่เข้าใจ ทันใดนั้นเอง เธอก็เห็นพระเอกยืนอยู่ตรงหน้า ซึ่งเธอคิดว่าฝันไปจึงหลับไปทันที หลังจากนั้นเมื่อเธอตื่นมาก็อยู่ในบ้านแล้ว และเธอก็เดินไปทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยทันที แล้วก็มีคนมาส่งพัสดุให้นางเอก แต่คนที่เปิดประตูมารับพัสดุกลับเป็นพระเอกแทน เมื่อนางเอกทานอาหารจนหมด แล้วหันไปเห็นพระเอกก็คิดว่าตัวเองยังฝันอยู่ เธอจึงไปนอนต่อ ส่วนพระเอกก็ได้กลิ่นแปลกๆในซองพัสดุ เขาจึงวิ่งออกไปนอกบ้านเพื่อถามคนส่ง แต่ก็ไม่เจอเขาแล้ว ต่อมาตรงๆยื่นชุดตรวจการตั้งครรภ์ให้นางเอก เพราะสังเกตเห็นเธอมีอาการเหมือนคนท้อง แต่นางเอกก็คิดว่าตัวเองไม่ได้ท้อง เพราะพุงยังแบนราบอยู่ แล้วตรงๆก็บอกว่าพระเอกไม่ใช่คนธรรมดา บางทีนางเอกอาจจะท้องปีศาจน้อยอยู่ก็ได้นะ ก่อนที่นางเอกจะแอบไปซื้อชุดตรวจการตั้งครรภ์เพียงคนเดียว และขากลับขณะที่นางเอกนั่งพักสายตาอยู่ในรถ เธอก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงใครบางคน และเธอก็พยายามวิ่งหนี ก่อนที่ชายคนนั้นที่เคลื่อนที่ได้ไวเหมือนพระเอก จะเข้ามาจับตัวเธอไว้ และบอกว่าไม่ต้องกลัว เขาไม่ทำร้ายเธอนางเอกจึงถามว่าเขาเป็นใครกันแน่ เขาจึงบอกไปว่าเขาเป็นเหมือนเซียหลิงเฉียว และมีชื่อว่าอินเจิน เขาอยากเป็นแฟนกับเธอ และบอกอีกว่าเขาอายุสามร้อยปีแล้ว แต่ยังเป็นหนุ่มวัยละอ่อนแล้วก็หล่อมากด้วย และระหว่างที่คุยกันอยู่ จู่ๆนางเอกก็เผลอหลับไปซะงั้นทำให้อินเจินต้องขับรถมาส่งและอุ้มเธอเข้าไปในบ้านโดยมีพระเอกแอบมองอยู่เงียบๆวันรุ่งขึ้นนางเอกตื่นขึ้นมาเปิดประตูบ้านให้เต่าซึ่งเคยเป็นสัตว์เลี้ยงของพระเอกและเธอก็เดินตามมันไปบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วเธอก็ต้องตกใจที่เห็นพระเอกยืนอยู่ตรงหน้าอีกครั้งพระเอกจึงทักทายและบอกไปว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของเธอทำให้เธอนิ่งอึ้งและนึกถึงผลตรวจการตั้งครรภ์ที่มันขึ้นสองขีดที่แสดงว่าเธอท้องกับเขานั่นเองสักพักตรงๆก็เข้ามาต่อว่าพระเอกที่ทิ้งนางเอกไปจนทำให้เธออกหักแต่นางเอกก็รีบดึงตรงๆเข้ามาในบ้านทันทีและกระซิบบอกตรงๆว่าเธอท้องและก็ย้ำว่าอย่าให้พระเอกรู้เรื่องนี้เด็ดขาดต่อมาอินเจินโทรมาหานางเอกและถามว่าอยากรู้ไหมว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นระหว่างเขากับพระเอกทำให้นางเอกไปหาอินเจินที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่งและเค้นถามทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วภาพก็ตัดไปที่เหตุการณ์เมื่อคืนเมื่ออินเจินอุ้มนางเอกเข้ามาในบ้านจู่ๆพระเอกก็ใช้ความเร็วเหนือมนุษย์พุ่งเข้ามาต่อยอินเจินจนกระเด็นแล้วถามว่านายเป็นใครแต่อินเจินก็ไม่ยอมบอกแถมยังพูดกวนบาทาพระเอกอีกทำให้พระเอกใช้การต่อสู้ที่เหนือกว่ากระหน่ำซัดอินเจินจนหมอบและยอมบอกว่านอกจากเขาจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนพระเอกแล้วยังเป็นคนช่วยหยุดรถบรรทุกร่างมัมมี่ของพระเอกในวันนั้นด้วยซึ่งเขารู้มาจากอดีตแฟนสาวที่ชอบศึกษาเรื่องมัมมี่ว่าจะมีร่างหนึ่งย้ายจากพิพิธภัณฑ์ไปศูนย์วิจัยก็เลยโดนลากให้ไปดูเป็นเพื่อนเธอแต่บังเอิญนางเอกเกิดอุบัติเหตุเข้าพอดีและเลือดของเธอก็ทำให้พระเอกคืนชีพขึ้นมาภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันพระเอกมาหานางเอกที่บ้านแต่ตรงๆบอกว่าเธอขับรถไปข้างนอกทำให้พระเอกร้อนใจเพราะนางเอกสามารถวูบหลับได้ตลอดเวลาก่อนที่เขาจะออกไปตามนางเอกจนเจอและพบว่าเธอฟุบหลับอยู่ในรถและเมื่อนางเอกตื่นมาอีกทีก็เห็นพระเอกขับรถให้เธอแล้วเธอจึงถามว่าทำไมเขาถึงกลับมากระทันหันแถมยังอยู่บ้านตรงข้ามอีกพระเอกจึงบอกว่าเขามาเพื่อให้แน่ใจอะไรบางอย่างวันต่อมามีหญิงสาวคนหนึ่งมาหานางเอกที่บ้านและบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกหลังชื่อไปลู่แล้วหญิงสาวก็เอากล่องผลไม้ของนางเอกซึ่งมีคนส่งผิดไปบ้านเธอมาคืนให้และแม้เพื่อนบ้านใหม่จะใส่เสื้อผ้าแบบเดียวกับนางเอกแต่ว่าท่าทางของเธอกลับดูลึกลับหน้านิ่งและพูดน้อยโดยมีพระเอกคอยมองอยู่ห่างๆวันต่อมานางเอกให้ตรงๆแบ่งผลไม้ไปให้ไปลู่ที่เป็นเพื่อนบ้านใหม่เมื่อตรงๆเข้าไปก็ต้องตะลึงกับหนังสือมากมายและทำให้รู้ว่าเธอมีอาชีพเป็นเกมเมอร์ต่อมาเจ้าหน้าที่หลี่ตำรวจหนุ่มแฟนเก่าของนางเอกก็ได้มารับเธอไปที่บ้านคุณตาพอไปถึงนางเอกก็กระโดดกอดคุณน้าเย่ไปด้วยความดีใจ หลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งทานอาหารด้วยกัน แล้วนางเอกก็อ้อนคุณตาว่า ขอให้แม่ของเธอได้มาร่วมงานวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบ ปีด้วย เพราะตั้งแต่แม่ยืนกรานจะแต่งงานกับพ่อ ก็ไม่ได้ติดต่อคุณตามา สามสิบ ปีแล้ว แต่คุณตาที่คัดค้านการแต่งงานของแม่ ก็ยังใจแข็งไม่ยอมเจอแม่ของเธอ ตกกลางคืน อินเจินแอบมาหานางเอกที่บ้านเงียบๆ เพราะกลัวพระเอกรู้ เขามาเพื่อตื้อเป็นพ่อของเด็กแต่นางเอกก็บอกไปว่า เธออาจจะไม่เก็บเด็กคนนี้เอาไว้ แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไรต่อ อินเจินที่มีหูทิพย์ก็ได้ยินเสียงพระเอกกำลังเดินมา เขาจึงเผ่นหนีหายไปในพริบตา หลังจากนั้นนางเอกก็เดินออกไปทักพระเอกที่เพิ่งกลับจากสอนเทควันโด พระเอกถามว่า ดึกขนาดนี้แล้วคุณยังไม่นอนอีกเหรอ นางเอกจึงบอกไปว่า สองวันก่อนเรื่องที่นายคุยกับฉัน ฉันยังไม่ได้ตอบนายเลยพระเอกถามกลับว่า ตอนนี้เธอได้คำตอบที่ดีแล้วหรอ นางเอกก็ตอบไปว่า เราเลิกกันโดยสันติไม่ได้นอกใจ เพียงแค่ไม่เหมาะสมกัน ดังนั้นเมื่อเราเป็นคนรักกันไม่ได้ มาเป็นเพื่อนกันก็ดีมากแล้ว พระเอกจึงพูดขึ้นมาว่า งั้นหลังจากนี้พวกเราคือเพื่อนกัน แล้วพระเอกก็มองไปบนฟ้าและบอกว่า แสงจันทร์คืนนี้สวยมาก แต่พอนางเอกมองขึ้นไป กลับเป็นท้องฟ้าที่มืดสนิท จึงบอกพระเอกไปว่าตานายกับตาฉันคงไม่เหมือนกันแล้วล่ะ แล้วพระเอกก็มองนางเอกด้วยสายตาที่อ่อนโยนและบอกว่า ใช่แล้วมีเพียงแค่ฉันที่มองเห็นพระจันทร์ ทำให้นางเอกถึงกับเขินและขอตัวกลับก่อน ซึ่งพระเอกก็พยักหน้ารับ และยังบอกเธออีกว่า ฝันดีนะ โดยมีไปลู่เพื่อนบ้านสาวแอบมองอยู่ วันต่อมาที่บ้านนางเอก พระเอกมาทำอาหารเตรียมไว้ให้เธอทาน เมื่อนางเอกกลับมาเห็นพระเอกอยู่ในบ้านตอนที่เธอไม่อยู่ ก็ต่อว่าเป็นการใหญ่ พระเอกจึงยื่นมือถือให้เธอและบอกว่า แจ้งตำรวจเลย บอกว่าเพื่อนบ้านซื้อผักมาเยอะมาก เพราะรู้ว่าหลังจากเธอเสร็จงานแล้วจะหิว ก็เลยทำอาหารให้เธอเต็มโต๊ะ พอนางเอกไม่โทร พระเอกก็พูดว่าไม่แจ้งตำรวจก็กินข้าว แล้วนางเอกก็มานั่งทานอาหารแต่โดยดี ซึ่งมีพระเอกนั่งมองเธออย่างมีความสุข หลังจากนั้นเธอก็เผลอหลับไปแบบไม่รู้ตัวอีก และพระเอกก็คอยดูแลให้เธอนอนหลับอย่างดี ต่อมาอินเจินก็โทรหานางเอกให้ไปช่วยแยกเขาออกจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อเย่เหมยเซี่ยว ที่ตามตื้อเขาไม่เลิก ซึ่งนางเอกก็แกล้งป่วย และไอใส่หญิงสาวจนเธอรีบหนีไป แล้วอินเจินก็ออกมาจากที่ซ่อนด้วยความโล่งใจ หลังจากนั้นอินเจินก็เอาโบรชัวร์โรงพยาบาลในต่างประเทศที่สามารถยุติการตั้งครรภ์ให้นางเอกดู แต่นางเอกเกิดลังเลขึ้นมา ต่อมาตรงๆที่ได้ค้างค่าเช่าห้องพักเลยโดนไล่ให้ไปอยู่ที่อื่นและในระหว่างที่เก็บของอยู่พ่อของนางเอกก็โทรมาพอดีและตรงๆก็เผลอบอกไปว่านางเอกป่วยจึงโดนระงับงานชั่วคราวทำให้พ่อกับแม่รีบมาหานางเอกที่บ้านด้วยความเป็นห่วงและในระหว่างที่คุยกันอยู่จู่ๆนางเอกก็เผลอทำมีดปอกผลไม้บาดนิ้วตัวเองแต่ทันใดนั้นเองผิวหนังของเธอก็สมานแผลได้เองจนหายเป็นปกติทันทีทำให้เธอตกใจมากและรีบวิ่งเข้าห้องนอนไปเพราะไม่อยากให้ใครรู้แล้วตรงๆก็มาขออาศัยกับพระเอกที่บ้านด้วยซึ่งพระเอกก็ตกลงต่อมาขณะที่อินเจินกำลังเล่นเกมอยู่ในห้องพักจู่ๆก็มีคนแอบเข้ามาและเกิดการต่อสู้กันแต่เขาก็สู้ไม่ได้และบอกว่ายังไงเขาก็ไม่เข้าร่วมองค์กร เอส เป็นอันขาดแต่พอหันไปก็พบว่าเป็นพระเอกซะงั้นแล้วอินเจินก็ให้พระเอกเปิดม่านแล้วมองลงไปข้างล่างซึ่งพระเอกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งคอยเฝ้าอินเจินอยู่อินเจินจึงบอกว่าเธอชื่อเย่เหมยเซี่ยวแฟนเก่าที่ตามตื้อเขามาสามร้อยปีแล้วทำให้พระเอกถามว่าองค์กร เอส เป็นองค์กรของคนกลายพันธุ์ใช่ไหมซึ่งอินเจินก็ตอบว่าใช่แต่พวกเขาเรียกตัวเองว่ายอดมนุษย์และรวบรวมยอดมนุษย์ให้อยู่ด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันและแต่ละคนก็มีลักษณะเฉพาะพิเศษแตกต่างกันใช้ชีวิตในสังคมแบบไม่เปิดเผยตัวตนต่อให้เจอพวกเดียวกันก็ไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันทำให้พระเอกสงสัยว่าแล้วจะหาพวกเดียวกันเจอได้ยังไงซึ่งอินเจินก็บอกว่าในองค์กรมีคนที่เรียกว่าค้างคาวอยู่ซึ่งเป็นคนฉลาดมากจากวิวัฒนาการสมองและสามารถรู้ได้ว่าใครคือพวกเดียวกันและอินเจินก็เตือนว่าค้างคาวอาจจะจ้องมองพระเอกอยู่ก็ได้วันต่อมาเจ้าหน้าที่หลี่มาหานางเอกที่บ้านและถามหาพระเอกเพราะมีเรื่องบางอย่างจะถามแต่นางเอกโกหกไปว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยแล้วเจ้าหน้าที่หลี่ก็เตือนว่าอย่าออกไปไหนคนเดียวเพราะช่วงนี้มีคดีคนหายหลายคนทันใดนั้นนางเอกก็เผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัวปลุกยังไงก็ไม่ตื่นทำให้เจ้าหน้าที่หลี่โทรเรียกรถพยาบาลทันทีแล้วตรงๆก็โทรมาหานางเอกพอดีทำให้เจ้าหน้าที่หลี่บอกว่าเธอเป็นลมแต่เขาโทรเรียกรถพยาบาลมาแล้วแม้ตรงๆจะบอกว่านางเอกแค่พักผ่อนไม่พอไม่ต้องเรียกรถพยาบาลก็ได้แต่เจ้าหน้าที่หลี่ก็ไม่ยอมเมื่อรถพยาบาลมาถึงหน้าบ้านเจ้าหน้าที่หลี่จึงได้วิ่งออกมาเรียกแต่พอจะเข้าบ้านอีกทีประตูก็เกิดล็อกขึ้นมาแต่เจ้าหน้าที่หลี่เดารหัสผ่านถูกจึงเปิดประตูเข้าไปได้แต่ว่านางเอกไม่ได้นอนเป็นลมอยู่ที่โซฟาแล้วทำให้เจ้าหน้าที่หลี่วิ่งไปหาที่ห้องนอนแต่ห้องก็ดันล็อกอีกเจ้าหน้าที่หลี่จึงเคาะประตูเรียกนางเอกและบอกว่าผมจะพังประตูเข้าไปแล้วนะต่อมาที่บ้านนางเอกเมื่อตรงๆกลับมาก็เห็นว่ารถพยาบาลออกไปแล้วส่วนพระเอกที่นั่งอยู่ในบ้านตัวเองก็นึกถึงเรื่องที่เขาขอให้อินเจินติดต่อองค์กรเอสให้เพราะมีเรื่องจะให้พวกเขาช่วยแล้วตรงๆก็เข้ามาต่อว่าพระเอกที่ปล่อยให้รถพยาบาลพานางเอกไป แต่พระเอกบอกไปว่ากลับไปดูที่บ้านซะก่อนแล้วภาพก็ย้อนไปเฉลยเมื่อเจ้าหน้าที่หลี่เดินออกจากบ้านตอนที่รถพยาบาลมาถึงพระเอกก็ใช้ความเร็วเหนือมนุษย์แอบเข้าไปล็อกประตูในบ้านและอุ้มนางเอกมาไว้ในห้องนอนพอนางเอกตื่นมาเห็นพระเอกก็ตกใจจะร้องออกไปพระเอกจึงรีบเข้ามาปิดปากเธอไว้และบอกว่าเธอเพิ่งเผลอหลับไปต่อหน้าเจ้าหน้าที่หลี่เขาเลยเรียกรถพยาบาลมาถึงเวลาทดสอบทักษะการแสดงของเธอแล้วซึ่งนางเอกก็พยักหน้าเมื่อนางเอกเปิดประตูให้เจ้าหน้าที่หลี่เธอก็แสดงสีหน้าปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรและบอกว่าแค่พักผ่อนน้อยและโลหิตจางนิดหน่อยเท่านั้นเจ้าหน้าที่หลี่จึงได้กลับไปหลังจากนั้นนางเอกที่นั่งเงียบอยู่นานก็คิดได้ว่าพระเอกรู้แล้วว่าเธอท้องเธอจึงเดินไปต่อว่าพระเอกที่บ้านเรื่องที่เขากลับมาเพราะว่าเธอท้องแต่พระเอกก็ตอบกลับไปว่าถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เธอจะปิดบังเขาอีกนานแค่ไหนแล้วทั้งคู่ก็คุยกันเรื่องลูกอย่างจริงจังซึ่งพระเอกบอกว่าความพิเศษของเด็กจะไปโรงพยาบาลตรวจครรภ์ไม่ได้แล้วที่นางเอกสามารถรักษาแผลตัวเองให้หายได้ก็จะอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณที่ให้เด็กเกิดมาได้อย่างปลอดภัยและแม้ว่าเธอจะทานอาหารไปเยอะแค่ไหนมันก็ไม่เพียงพอสำหรับการบำรุงครรภ์พิเศษนี้ได้อีกอย่างพลังงานที่เด็กต้องการก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุครรภ์ของเธอแล้วนางเอกก็ถามขึ้นมาว่าที่พูดมายืดยาวต้องการอะไรพระเอกจึงบอกไปว่าเอาออกเถอะซึ่งทำให้นางเอกไม่พอใจและบอกว่าเราเลิกกันแล้วเด็กคนนี้จะอยู่หรือไม่มันเกี่ยวอะไรกับเขาเธอจะเก็บเด็กคนนี้ไว้แล้วเธอก็เดินออกไปซึ่งพระเอกก็รู้สึกลำบากใจเช่นกันวันต่อมาพระเอกมารับพัสดุต้องสงสัยของนางเอกไปตรวจสอบอย่างละเอียดแม้นางเอกจะรู้ทีหลังและมาทวงคืนที่บ้านพระเอกแต่เขาก็ไม่ให้คืนทำให้นางเอกไม่พอใจแล้วเดินออกไปและไปเจอไปลู่กำลังช่วยลูกแมวที่หลบอยู่ใต้รถของนางเอกออกมาแต่ที่จริงแล้วไปลู่ช่วยดึงเครื่องติดตามที่มีคนแอบมาติดไว้ออกให้ต่างหากต่อมาพระเอกมาสืบหาคนที่ส่งพัสดุต้องสงสัยให้นางเอกที่คอนโดแห่งหนึ่งแต่จู่ๆก็มีคนโทรเข้ามาหาเขาซึ่งก็คือเจ้าหน้าที่หลี่นั่นเองที่โทรมานัดพระเอกให้มาเจอที่ร้านอาหารแล้วเจ้าหน้าที่หลี่ก็บอกพระเอกว่ารู้หรือเปล่าว่าการปรากฏตัวอีกครั้งของเขาจะทำให้นางเอกเจอปัญหายุ่งยากแต่พระเอกยังไม่ทันตอบอะไรจู่ๆก็มีคนบังเอิญทำแฟ้มคดีของเจ้าหน้าที่หลี่ตกจากโต๊ะซึ่งพระเอกช่วยรับไว้ทันทำให้เห็นรูปหญิงสาวคนหนึ่งในแฟ้มแล้วเจ้าหน้าที่หลี่ก็บอกว่าสามเดือนมานี้ออกหมายจับหวงซื่อกวงแต่ก็ยังหาตัวเขาไม่พบทำให้พระเอกบอกว่า วันนั้นคุณหงกลายเป็นตาแก่ผมหงอกขยับตัวไม่ได้ จากนั้นก็ถูกส่งตัวไปบ้านพักคนชรา แล้วก็มีคนแอบอ้างว่าเป็นญาติห่างๆรับตัวไปแล้ว ต่อมาพระเอกกลับมาที่บ้านก็เจอตรงๆดื่มเบียร์จนกึ่ม เพราะนางเอกสั่งให้ดื่มแทนเธอ เหมือนเมื่อก่อนที่เธอทุกข์ใจก็จะให้ตรงๆไปดื่มเป็นเพื่อน แต่ตอนนี้เธอดื่มไม่ได้แล้ว และตรงๆก็ขอร้องให้พระเอกคืนดีกับนางเอกสักที เธอจะได้อารมณ์ดีตอนไลฟ์สดเร็วๆนี้ หลังจากนั้นพระเอกก็แอบไปหานางเอกที่ห้อง แล้วก็เห็นว่าเธอนอนหลับอยู่ที่พื้น เขาจึงอุ้มเธอขึ้นมานอนบนเตียงอย่างทนุถนอม พอพระเอกกำลังจะกลับ นางเอกก็ละเมอคว้าแขนเขา และพูดว่า ถ้าเจ้าปีศาจน้อยเกิดกลายพันธุ์ขึ้นมาจะกลายเป็นปัญหา ฉันไม่อยากให้มีแปดขานะ รองเท้าเยอะเกินไปแล้ว ซึ่งทำให้พระเอกแอบยิ้ม และมองเธออย่างมีความสุข และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น ติดตามกันได้ในคลิปหน้านะคะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ